สวัสดีครับ อยู่กับผม Junior Hobby เช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิป EP นี้ผมไม่ได้มาทำชุดเกราะนะครับ แต่ผมจะมาตะลุยงานคอสเพลย์นะครับ จังหวัดที่ผมมานะครับก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมส่วนสถานที่ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็มีชุดนะครับผมของมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะมาส่งให้รุ่นน้องนะครับผมนี่ ก็จะมีส่วนเกราะอกแล้วก็ส่วนหมวกนะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลย แล้วก็มีเอาหมวกของ DK นะครับ Violent Emotion มาใส่ถ่ายรูปคู่กับรุ่นน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้รอให้งานเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็รอให้รุ่นน้องมาก่อน ก็จะแบบว่าน่าจะสวมใส่ชุดเลย แล้วก็เข้างานไปนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศภายในงานให้ดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายในงานแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ส่งชุดให้รุ่นน้องนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่งแพนกันไปนะครับ ตอนนี้เขาแต่งตัวอยู่ไว้รอเขาแต่งเสร็จนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยครับแพนดูบรรยากาศภายในงานครับ อันนี้ก็งานก็เพิ่งเริ่มนะครับ ยังอยู่ในช่วงเตรียมงานอยู่นะครับผม เหล่านักคอสเพลย์ก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็ รอนะครับ น่าจะมาอีกทีกันเยอะๆ น่าจะช่วงบ่ายโมงนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงเริ่มแข่งแล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูตอนที่น้องเขาใส่ชุดเสร็จกันเลยนะครับ ตอนนี้น้องเขาก็ประกอบมาใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่ถึงขั้นไฮไลท์นะครับผมใส่เข็มขัด CSM อยู่นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวกส่วนเกราะแล้วก็หมวกนะครับอันนี้ก็รอดูได้เลย โอ้ยเนี่ย
変身。キャストオフ。
ตอนนี้น้องก็ใส่ชุดคาบุโตะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาถามความรู้สึกกันเลยว่าเป็นไงบ้างสำหรับเกราะคาบุโตะที่ผมทำนะครับผม
รู้สึกว่าใส่สบายมากครับ แล้วก็ไม่หนักจนเกินไปคล่องแคล่วได้ง่ายขึ้นกว่าชุดปกติที่ใส่ครับ รู้สึกว่าการขยับตัวจะพลิ้วกว่าปกติ จะไม่หนักเกินไปนะครับผมรู้สึกว่าใส่สบายครับผมแล้วชอบมากๆเลยครับ
ก็มาแข่งในเวทีชื่ออะไรครับเวทีชื่ออะไร
C.T.A Cosplay ครับผมเป็นประกวด performance ครับผมก็ ตอนนี้กำลังรอลงทะเบียนอยู่ครับผมกำลังจะไปเช็คว่ามาถึงที่งานเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้มีความมั่นใจมากขนาดไหนนะครับในการที่จะมาชนะเลิศเลย
ก็ตอนนี้ก็คือได้ชุดแล้วก็เต็มร้อยเลยครับผมจะได้เท่าไหร่ก็ไม่สำคัญแล้วครับก็ขอให้ได้โชว์ก็พอแล้วครับผม
โอเคครับว่าต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปภาพบรรยากาศภายในงานนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะรอดูของตอนที่น้องเขาประกวดเลยนะครับเอาไว้ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ